สวัสดีค่ะ วันนี้ใหม่มีวิธีการปลูกสาระแหน่มาฝากนะคะ ปลูกสาระแหน่แบบง่ายมากเลยค่ะ ใส่ถ้วยโยเกิร์ตที่เรากินแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าใหม่จะมีวิธีการปลูกสาระแหน่แบบไหนค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ใหม่มีวิธีการปลูกสาระแหน่ให้ติดทุกต้นนะคะ ด้วยทรายนะคะ ทรายที่ใช้ก่อสร้างนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใหม่ก็จะตักทรายลงเตรียมปลูกนะคะ ใหม่จะเพาะสาระแหน่ใส่ถ้วยโยเกิร์ตที่เรากินแล้วนะคะ ถ้วยโยเกิร์ตก็นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ ห้ามทิ้งนะคะ ค่ะเมื่อเราเตรียมทรายเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมาตัดกิ่งต้นสาระแหน่กันนะคะ เอาที่ต้นสวยๆนะคะ ใหม่ลองปลูกทั้งสองวิธีแล้วนะคะเพื่อนๆ วิธีใช้ดินร่วนกับวิธีใช้ดินทราย วิธีใช้ดินทรายนี่จะได้ผลกว่านะคะ สาระแหน่จะเกิดรากทุกต้นเลยค่ะ ไม่เหี่ยวตายเลยค่ะ ใหม่ก็จะตัดสาระแหน่แบบนี้นะคะ รากก็จะออกตามข้อใบแบบนี้เลยนะคะ ข้อใบแบบนี้เราก็ตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกนะคะ สาระแหน่ค่ะ ยิ่งหน้าฝนนี้ออกเร็วมากเลยค่ะ เมื่อเราตัดสาระแหน่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำทรายตักใส่ถ้วยโยเกิร์ตนะคะ ใส่ถ้วยโยเกิร์ตได้เลยค่ะ ใส่ให้เต็มนะคะ สูตรนี้ค่ะสาระแหน่เกิดทุกต้นเลยค่ะ ใหม่ลองทำดูแล้วนะคะ สูตรนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้จิ้มนะคะ จิ้มลงไปแล้วก็จุ่มสาระแหน่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำสูตรนี้ใหม่เคยทำมาแล้วค่ะ ส่วนมากสาระแหน่ที่เราชำไว้นะคะ จะตายรากไม่ขึ้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อีกหนึ่งกระถางค่ะ จุ่มลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วนี่คือสาระแหน่ที่ใหม่ได้ลองชำไว้1อาทิตย์นะคะ ก็คือนี่ค่ะ ชำใส่ดินร่วนนะคะ ผลที่ได้คือสาระแหน่ ตายนะคะ แล้วก็รอดอยู่2ต้นนะคะ แต่ว่า2ต้นเรามาดูกันว่ารากจะขึ้นไหมนะคะ เห็นไหมคะ รากไม่ขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ รากไม่ขึ้นนะคะ ใหม่ปลูกใส่ดินร่วนผสม มูลสัตว์นะคะ เห็นไหมคะ รากยังไม่ขึ้น แล้วเรามาเปรียบเทียบดูนะคะ กับใหม่ปลูกใส่ทราย ชำใส่ทรายนะคะ ค่ะ ผลที่ได้นะคะ ชำใส่ทรายดีกว่าดินร่วนนะคะ ใหม่ชำใส่ทรายแล้วต้นสาระแหน่ คือสดชื่นทุกต้น มาดูรากกันนะคะ เพื่อนๆมาดูพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่าใหม่ก็ยังไม่ดูรากนะคะ ปลูกได้1อาทิตย์นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ รากขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ รากนี่งอกขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกพร้อมกันเลยนะคะ ได้1อาทิตย์กว่านะคะ ดูต้นนี้ ต้นนี้รากขาดแล้วนะคะ ดึงแรง เราก็จะนำสาระแหน่ที่ชำไว้ให้เกิดราก เราจะมาเอามาใส่ลงกระถางนะคะเพื่อนๆ ดินที่ใหม่ใช้ก็คือดินร่วนข้างบ้านธรรมดานี่แหละค่ะ จะมีแกบดำนะคะ ปุ๋ยคอก คือปุ๋ยขี้วัวบ้านเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ เป็นเศษใบไม้นะคะ ค่ะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใหม่จะใส่ถ่านลงไปนะคะ เก็บกับน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ ใส่ถ่านลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ดินนะคะ ใส่ดินร่วนค่ะ ใส่ดินร่วน แล้วก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไป เราจะใส่ลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อจะไม่ให้ราก เพื่อจะไม่ให้โดนรากสาระแหน่โดยตรงนะคะ ใส่แกบดำเข้าไปเลย ใส่ให้เต็มนะคะ สาระแหน่จะชอบดินร่วนซุยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ใส่ดินเรียบร้อยแล้วใหม่ก็จะเอามือ ทำเป็น จิ้มๆให้มันเป็นรูแบบนี้นะคะ เพื่อจะปลูกสาระแหน่ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เอามือไปจิ้มๆให้เป็นรูแบบนี้นะคะ เหลืออีกหนึ่งกระถางนะคะ แบบนี้เลย ภาพก็อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าใหม่ทำ ช่วงเย็นค่ะ มีเวลาว่างช่วงเย็นนะคะ แบบนี้นะคะ ชำ1อาทิตย์นะคะ รากขึ้นเลยนะคะ สาระแหน่ ค่ะ รากขึ้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ รากขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ใหม่ก็มีเปลือกไข่ด้วยนะคะ ใหม่จะขยำขยำเปลือกไข่ลงไปเลยค่ะ มีแคลเซียม มีวิตามินบำรุงต้นไม้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ใส่ถ่านลงไปเล็กน้อยนะคะ ป้องกันวัชพืชได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วยอุ้มน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ จากนั้นก็จะเทน้ำลงไปนะคะ หรือเพื่อนๆมีเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่มีวิตามิน B12 นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ลดน้ำลงไปเลย จะช่วยให้สาระแหน่รากขึ้นไวนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีปลูกสาระแหน่ของใหม่นะคะ ปลูกสาระแหน่ที่ว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าใหม่ เคยชำแบบดินร่วนแล้วก็ไม่ขึ้นนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะตายนะคะ เพื่อนๆสามารถลองทำวิธีนี้ก็ได้นะคะ ชำ1อาทิตย์รากขึ้นเต็มเลยค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ